วางศีรษะไว้ตรงบ่า แหวนวงนี้ไว้ตรงนิ้วของคุณ ดูแล้วมันละมุน ดูแล้วมันสวย ดูแล้วดูรวยค่ะ เห็นไหมคะแหวนมรกตวงนี้สวยเหลือเกินสีเข้ม vivid green แล้วเป็น emerald cut มรกตแท้ๆ สีสวย เหมือนสี่แยกไฟฉาย เขียวเหลือเกินแล้วล้อมเพชรสองชั้น เป็นงานแบบคลาสสิกงานเลิศล้ำ งานทำงามเหลือเกินเห็นไหมคะ ทุกสิ่งนั้นงามสวยจับจิตจับใจเป็นงานส่งไปเมืองนอกอินเตอร์ เป็นงานโรงงานที่ส่งออกแล้วหลุดจำนำมาพี่ชัยเลยมาขายในราคาจับต้องใจ จากราคา 750,000แล้วเหลือเพียง 550,000สวยเหลือเกินเห็นไหมคะ มรกตมีดนี้หนักอยู่ที่ มรกตหนักอยู่ที่ 4 กะรัต 6 สตางค์กะรัตแสนกว่า คำนวณเอา แล้วเหลือเพียง Final Price Get it now โอเค 260,000 บาทเท่านั้น สวยดังฝันแล้วราคานั้นจับต้องได้ สวยเหลือเกิน This nice one look at that เห็นไหมคะงามเหลือเกิน และแบบคลาสสิกไม่เอาดีไซน์ใส่ทุกวัน ใส่เป็นยุค 90 ก็ได้ ใส่คลาสสิก Look at this one เห็นไหมคะ งามเลิศล้ำ ใส่ทุกวันได้ 200,000 กว่าเท่านั้นจากราคา 5-6 แสนหรือเพียง 260,000 ราคา half price for you. Don't miss it, my dear, okay? Look at this one. Take it now, okay? Take it.